สวัสดีครับท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านผู้ปกครองและ สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้ เป็นวันจันทร์ ที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเรามีนัดกัน จะมารับใบงาน จากคุณครูนะครับ ขณะนี้ คุณครูทุกชั้นได้เตรียมความพร้อม และก็ท่านผู้ปกครองส่วนหนึ่งน่ารักมากนะครับ มารับงานตั้งแต่เช้าเลย วันนี้ผมขอนัดหมายอยู่ 2 เรื่องนะครับ ท่านผู้ปกครองครับ ด้วยเนื่องจากวันนี้ เป็นวันที่พวกเรา ได้มารับใบงาน แล้วก็ฝากหนึ่งเรื่องก็คือเมื่อกลับไปแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ช่วยกวดขันดูแลสนับสนุนนะครับ ท่านผู้ปกครองดูแลบุตรหลานของท่าน ให้ทำการบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าพบปัญหาใดๆ ก็ให้ติดต่อกับคุณครูประจำชั้น แล้วก็ประจำวิชาผ่านไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ ทั้งให้ชมในเรื่องของคลิปการสอน คลิปอธิบายการบ้านของคุณครู หรือสื่ออื่นใดที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะครับ ผมก็จะได้เข้าไปชม เข้าไปให้กำลังใจในไลน์นั้นนะครับ เรื่องที่2นั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ท่านผู้ปกครองครับ ถ้าเราสดับตับฟังข่าวทุกวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อเมื่อวาน 5,000 กว่าราย ส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนั้นผมได้ดูข่าวเมื่อเช้านะครับ ผ่านทางสื่อ ก็มีตัวเลขยอดเพิ่มขึ้นนะครับ มีติดเชื้อทุกอำเภอแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ นโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับ จะทำการฉีดวัคซีนให้กับ คุณครูในโรงเรียนต่างๆนะครับ ก็คิดว่าในส่วนตรงนี้น่าจะ ทำให้ท่านผู้ปกครองได้รับ ความเบาใจในเรื่องตรงนี้ได้บ้าง แต่ในส่วนหนึ่งนั้นเมื่อขณะนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ในทุกโรงเรียนนะครับ ซึ่งคุณครูก็ยังไม่ได้รับวัคซีนจนครบ เพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองครับ วันนี้ผมขอให้ท่านผู้ปกครองได้ ตอบรับ ข้อคำถามของโรงเรียนบ้านวังสารภีมานะครับ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้น 1 คนต่อ 1 เสียงเท่านั้นนะครับ ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ตอบข้อคำถามของโรงเรียนบ้านวังสารภีที่กล่าวถึงความเหมาะสมในการเปิดเรียนวันพฤหัสที่ 1 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ว่าโรงเรียนสมควรเลื่อนไปอีกสัก1อาทิตย์ในเบื้องแรกเหมาะสมหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องที่2ที่วันนี้ที่ผมได้แจ้งก็ขอความร่วมมือกับผู้ปกครองได้ตอบแบบสอบถามของโรงเรียนบ้านวังสารภีซึ่งเป็นลักษณะแสดงความคิดเห็น1คนต่อ1สิทธิ์1เสียงนะครับ ให้ตอบผ่านไลน์ประจำชั้นของคุณครูนะครับ แล้วผมก็จะไปรวบรวมเพื่อที่จะวินิจฉัยความเหมาะสมในการเปิดวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ว่าเห็นสมควรเลื่อนไปอีกสักระยะหรือไม่นะครับ เพราะนั้นก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เห็นความลำบากความเสี่ยง ในเรื่องของการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านวังสารภีและให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ